สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้มี ZX6R มาติดตั้งไฟท้าย JPA นะครับ นี่เลยไม่ใช่ใครที่ไหน เจ้าพัดตัวเปิดคอนเสิร์ตจ้าทิงจานะครับ <laughs> รื้อแล้วตอนนี้กำลังจะติดตั้งนะครับเพื่อนเดี๋ยวมาดูผมจะต่อปลั๊กไฟท้ายให้ดูนะครับว่า เป็นไฟท้ายตรงรุ่น นะครับ ZX6R ไฟท้าย JPA นะครับ ก็เดี๋ยวจะต่อปลั๊กไฟให้ดู หลังจากที่ติดตั้งตัวไฟท้ายเข้าไปแล้วนะครับ เรามาดูที่ปลั๊กไฟนะครับ ดูที่ปลั๊กไฟนะ ก็ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟเลี้ยวนะครับ ชุดนี้2ปลั๊กนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟท้ายนะครับ ตรงรุ่น ZX6 นะครับ ก็ เนี่ย ปลั๊กสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวมาจาก ไฟท้ายนะครับ มันจะมีเส้นสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ เห็นไหม ซึ่งมาเข้าแต่ละปลั๊กไฟเลี้ยวของมันนะครับ เส้นสีเขียวนะครับ เอามาต่อเข้ากับปลั๊กสีดำนะครับ แล้วก็ เส้นสีเหลืองนะครับปึ๊บสีเหลืองมาต่อเข้ากับปลั๊กไฟสีเทานะครับนี่ครับสีเทาที่ปลั๊กตัวรถ ส่วนตัวปลั๊กไฟเลี้ยวกับสายไฟเนี่ยอันนี้ผมต่อไปให้แล้วนะครับ ผมจะต่อแบบนี้ไปให้เลยนะครับ ต่อให้สำเร็จไปเลย ก็ลูกค้าแค่เอาปลั๊กสีส้มเนี่ยมาเสียบเข้าสีดำนะครับปลั๊กสีส้มเสียบเข้าสีเทาเฉยๆนะครับ1ปลั๊ก2ปลั๊กและปลั๊กที่3นี่ปลั๊กไฟท้ายนะครับ ปลั๊กไฟท้ายก็เลื่อยลงมาเลยปลั๊กไฟท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ZX6 ก็เสียบเข้าไปเลยแก๊ะตรงรุ่นนะครับ โอเค ใส่แฟริ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟท้าย JPA ZX6R ตรงรุ่นนะครับ นี่ให้เจ้าของรถเทสดูนะครับ โอเค ไฟวิ่งนะครับ นี่สวย โอเคครับ ไฟเบรกเลย เบรกหน้าติด ชัดๆนะครับ ตอนกลางวัน เบรกหลังติดนะครับ โอเค ไฟเลี้ยวซ้าย นี่ เท่ๆเลยนี่เบรกตรงกลางนะครับ ไฟเบรกตรงกลางโอเค ไฟเลี้ยวขวาครับ นี่เบรกจะอยู่ตรงกลางนะครับ โอเค ไฟผ่าหมากครับ นี่ไฟผ่าหมากวิ่งเท่ๆเลยนะฮะนี่เลย โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ZX6R ติดตั้งไฟท้าย JPA เสร็จเรียบร้อยหล่อๆจบๆนะครับ วันนี้ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ทักคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาที่ Facebook Keto Bigbike Story ก็ได้นะครับ หรือว่าร้าน Magnum Racing Shop เพจ Magnum นะครับ หรือว่าใน Shopee Lazada ก็มีขายนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าสะดวกนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ พัด ZX6R ติดตั้งไฟท้าย JPA นะครับ สวัสดีครับ